อุ้ยยุงกัด แม่อ้อมนะอยากให้ FC นะได้เห็นความขี้เกียจ ของหมานะคะ อยากให้เห็นมากเลยว่าความขี้เกียจของหมามันเป็นยังไง ทำอะไรให้เนี่ยก็เอาแต่นอนนะคะ เนี่ย แล้วแม่เนี่ยจะเข้าไปทีนึงก็ลำบากยากเย็นแต่เมื่อวานก็ได้ทาสองข้างเมื่อวานก็ได้ทาสองข้างอยู่ค่ะนี่รู้นะรู้นะว่าพลิกตัวรู้นะรู้ โอ้ฝนเอ้ย ฝนพลิกให้แม่ทาเนี่ยดีแล้วลูก เนี่ยแม่เหม็นหมานะเนี่ยแม่เหม็นหมามากเลยทำไมเก่งขนาดนี้นะพลิกให้แม่ทาด้วยเฮ้ย แม่นึกว่า หมา แม่นึกว่าหมาไม่ฉลาดหมาฉลาดด้วยนะคะมีพลิกให้แม่ทาด้วยเห็นไหม เห็นไหมคะพลิกหลังให้ ตาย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 เก่งจังเลยเราฝนเก่งจังเลยลูกให้แม่ทายาก่อนลูกนะโอ้โหเก่งจริงๆเลย มีใครเก่งเกินหมามันไหมเนี่ย นี่ พลิกให้แม่ทายาด้วยเห็นไหม ฮะให้แม่ทาเสร็จก่อนให้แม่ทาเสร็จก่อนแล้วฝนค่อยนอนให้แม่ทาเสร็จก่อนแล้วฝนค่อยนอนลูก มีที่ไหนเนี่ยหมาพลิกตัวให้แม่ทานะมันมีที่ไหน เต็มไปหมดเลยเนี่ย แม่ดูดิแม่ดูดิ ฝนลุกให้แม่ทาลูก ดีลูกเก่งลูกเก่งครับ มีใครเกินหลบฝนไหมเนี่ยไม่มีเลย พลิกให้แม่ทายาด้วย นี่ เดี๋ยวก็ลูกมันเป็นสะเก็ดอยู่นะ มันเป็นสะเก็ดอยู่ลูกฝนให้แม่ทาก่อน คนเก่งให้แม่ทาก่อนลูกเก่งจริงๆเลย บ้ายอค่ะ เนี่ย เนี่ย เก่งจริงๆเลยลูกเอ้ย เนี่ยมันหลุดเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันหลุดเนี่ย แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ผลนะแม่ต้องใช้ขมิ้นเหมือนเดิม แล้วข้างนู้นก็ไม่รู้ ตรงนี้มันไม่เป็นอะไรหรอก แม่ดูรู้ไอ้ตรงนี้มันไม่เป็นอะไร อ่ะมาเอาหัวมา หัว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 อยู่ไหนหัว หัว เนี่ย หัวเนี่ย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 ให้แม่ หัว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  FC เห็นไหมคะเนี่ยรอยขาวๆเต็มเลยเนี่ย คือ ไม่รู้ว่าอะไรแม่อ้อมยังไม่รู้ว่าอะไร จะกินยาแล้วคืนนี้ว่าจะให้กินยาอยู่มันจะกินได้หรือเปล่าไม่รู้เลย จะมีผลเอฟเฟกต์อะไรกันไหมอ่ะ เนี่ยตรงนี้แม่ก็ไม่ได้ทาน้ำเกลือ อันนี้มันจะหอมค่ะสำหรับอันนี้มันสำหรับ หมาแมวนะคะนี่ เห็นไหม เขาสำหรับหมาแมวนะคะมันจะไม่เป็นอันตรายกับหมากับแมว แล้วส่วนใหญ่ที่แม่อ้อมทาจุดมันจะไม่ถึง คือปากเขาจะเลียไม่ถึงจุดที่แม่อ้อมทาก็คือจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นแถวๆข้างหลังกับตรงนี้ หมาเก่งค่ะ เรียบร้อย เนี่ยดูเอาเข้าจริงๆหลายจุดนะเนี่ย เริ่มเป็นหลายจุดเลย แต่ไม่เป็นไรฉีดยาแล้ว แล้วเดี๋ยวแม่อ้อมจะให้กินยาที่เหลืออีก นี่เป็นแค่ด้านนี้นะคะอีกด้านหนึ่งมีนิดนึงเพราะตรงนี้มันเท่ากับว่าเป็นเหมือนแบบช่วงตัวเนี่ยช่วงตัวแบบเนี้ยเนี่ยจะเป็นอยู่ คืนนี้แม่ให้กินยาแล้วเนี่ย ขนที่หลุดมันจะเป็นลักษณะนี้เนี่ย อันนี้คือยังไม่ได้กวาดบ้านเนื่องจากว่าเมื่อเช้านี้แม่อ้อมไปทำงานตอนเช้าก็เลยยังไม่ได้กวาดให้ อันนี้ก็คือแม่อ้อมเอาไอแอลกอฮอล์เอาน้ำเกลือ เช็ดเปิด ให้เห็นรอยแล้วก็ทายาลงไปแต่ถ้าไม่ได้ผลนะเดี๋ยวแม่อ้อมจะใช้ นี่แล้วล่ะเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวดูก่อนสัก 2-3 วันก่อนว่ามันเป็นยังไงถ้ามันไม่ดีนะแม่อ้อมจะใช้ไอ้ ขมิ้นเหมือนเดิมขมิ้นกับน้ำมันมะพร้าวเหมือนเดิมทาลงไป ถ้าทางจะ work กว่านะไอ้นี่จะ work ไหมเนี่ย เนี่ยมันจะ work ไหมแม่อ้อมดูก่อนนะ ถ้ามันไม่ work แม่อ้อมต้องใช้สูตรเดิม ถ้าจะ work กว่าสูตรเดิม นี่แม่พลิกมาทานี่พลิกมาทาอีกข้างหนึ่ง แม่ก็แต้มไป เห็นตรงไหนแม่ก็แต้มไปอีกข้างหนึ่งค่ะ ข้างนู้นแห้งแล้วไงก็เลยพลิกมานอน ไม่ได้ ไม่สนใจหรอก ไม่สนใจใครหรอก แม่อยู่กับแม่ก็นอนอย่างเงี้ยตลอดค่ะ อันนี้มุ้งสีชมพูแม่อ้อมซื้อมาให้ใหม่ สีฟ้าเนี่ยพังนะคะคือสีฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วมุ้งต่อหนึ่งชุดเนี่ยจะแบ่งได้เป็นหนึ่งหลังเนี่ยจะแบ่งได้เป็นสองชุดนะคะ คือ2ชุดชุดที่1ชุดที่2ถ้ามีการเสียแต่หลบฝนน่ะจะไม่ได้เสียทีเดียวจะเสียทีละข้างทีละข้าง สีฟ้าก็พังไปหมดละสีเขียวก็คือใกล้จะพังแล้วค่ะอันนี้สีชมพูใช้มุ้งเปลืองมากเพราะเวลาเขามุดเข้าอย่างเงี้ยบางทีถ้าแบบว่าเหยียบชายมั่งอะไรมั่งมันก็จะขาดไงคะมุ้งเนี่ยเขาจะเหยียบขาดบ่อย อันนี้มุ้งนะคะส่วนอาหารคุณชายก็นะคะ คือ อันนี้แม่อ้อมต้องไปซื้ออันนี้มาให้ อยากกินอันนี้ค่ะซื้อมีด็อกเดย์อยู่ในถุงนี้แม่อ้อมใส่ไว้อย่างนี้เพราะว่าเนื่องจากว่า ถุงมันไม่ดีแม่อ้อมก็เลยต้องมาใส่นี่ไว้ ถุงมันเปื้อนนะคะถุงแบบเนี้ยมันเปื้อนแม่อ้อมก็เลยต้องมาใส่ในนี้มีอยู่อีก 9 กิโลนะอยู่ในเนี้ยค่ะไม่กินนะ9 กิโลและแซลมอนที่เคยชอบก็ไม่กินค่ะจะกินแต่อาหารผสมอาหารเปียกดูคุณชายเอาแล้วกันค่ะว่าเป็นยังไงน้องนี่เขายังไงอย่างนั้นน้องนี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่คุณชายนี่เยอะมากค่ะ แม่ต้องตามใจสารพัดตามใจเลยเนี่ยทุกอย่างค่ะแม่อ้อมจะเรียกบอกว่าให้หลบฝนมาแม่อ้อมจะกวาดบ้านถูบ้านฝน ลุกแล้วแม่จะกวาดถูบ้านแล้วลุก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 แม่จะถูบ้านแล้วเร็วลุกขึ้น แม่จะกวาดบ้านถูบ้านลุกเร็วไปไปเร็วลุกเร็ว เร็วเข้า แม่จะกวาดบ้านถูบ้านลุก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  ลุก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  เร็ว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 แม่จะกวาดบ้านถูบ้านเร็ว ไปเอาไปไหนล่ะลูกไปไหนล่ะไปข้างหน้าก่อนไปเอา ฝน ลุกก่อนเร็วแม่จะกวาดบ้านถูบ้านเร็วไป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 ก่อนไปข้างหน้าก่อนลูกไปข้างหน้าก่อนไปเร็วไปข้างหน้าก่อน <laughs> ไปข้างหน้าก่อนแม่กวาดถูบ้านก่อน ไปเร็วๆเข้าแม่จะกวาดบ้านถูบ้าน ไปไหนแล้วลูกไปข้างหน้าก่อนเร็ว ไปเร็ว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 ให้แม่ถูบ้านก่อน ให้แม่ถูบ้านก่อนลูกโอ้ยอยู่นี่ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อนให้แม่ถูบ้านก่อนเนี่ยแหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ <laughs> ไม่ได้ไปหน้าบ้านแม่ให้อยู่ตรงนี้ ดูสิคะไม่เอาเลยไม่ยอมไปหน้าบ้านเลยอะ แล้วแม่จะถูบ้านนะฝน อ่ะนั่งตรงนี้เหรอลูก ไปนั่งข้างถังได้ไงนะแม่จะกวาดบ้านถูบ้านให้ฝนน่ะ ไม่เอาเลยอะค่ะ ฝนแม่จะถูบ้านก่อนลูกเอาเดินวนไปวนมาเอา เอาไงล่ะแม่จะถูบ้านก่อน ไม่ยอมเลยอะดูสิ ไม่ยอมไปหน้าบ้านเอา แล้วแม่จะถูบ้านได้ไหมเนี่ยเอาเตะปลั๊กไฟอีก ให้แม่ถูบ้านก่อน เดี๋ยวให้แม่ถูบ้านก่อนไปอยู่หน้าบ้านก่อนลูกไปหน้าบ้านก่อนไปเลยไปหน้าบ้านก่อน ไปหน้าบ้านก่อนสิครับ ไม่ค่อยยอมออกไปหน้าบ้าน หน้าบ้านอยู่ไหน หน้าบ้านอยู่ไหนข้างนี้แหละข้างนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ แม่จะถู <laughs> แล้วจะได้ถูไหมเนี่ยวันเนี้ยฮะ ป๊าดเห็นนะคะ <laughs> จะเข้าบ้านอย่างเดียวเลยอะไม่เอาเลยเดี๋ยวให้แม่ถูบ้านก่อนลูก ฝน จะอยู่ตรงไหนล่ะอ่ะแม่เก็บก่อนปลั๊กไฟเดี๋ยวมีปัญหาอีก ไปให้แม่ถูบ้านก่อนเร็ว ฝนจะอยู่ตรงไหนล่ะแม่จะถูบ้านแม่จะกวาดบ้าน ไม่ยอมเลยไปหน้าบ้านก่อนไปลูกไป ไปครับไป ตรงนี้ข้างบ้านเนี้ยไม่ได้ไปข้างหน้าไปตรงนี้ไม่ได้ไปข้างหน้า อ๋อแม่อ้อมพับประตูไว้ลืมไปเพราะว่า เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ไม่พับไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวลมมันจิกแล้วเปิดเราฝนไปฉี่ไปอึไม่ได้ ปะอ่ะแม่เปิดประตูให้ละแม่เปิดให้ละเมื่อกี้มันพับอยู่ ไปแม่เปิดประตูละ ไปแล้วแม่ถูบ้านก่อนได้ไหมเดี๋ยวแม่เรียกฝนมา ไปสิเดี๋ยวแม่เรียกฝนมาแม่ถูบ้านก่อน ยุงก็ตอมแม่จัง ไปสิลูก ไปแล้ว ไปหน้าบ้านก่อนอ้วนไปหน้าบ้านก่อน ไอ้ที่เป็นขาวๆนะไม่ใช่อะไรหรอกค่ะเพราะว่าแม่อ้อมทายาไว้เนี่ยต้องพับประตูแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวแม่กวาดบ้านก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวลูกเดี๋ยวแม่เรียกเข้าดูมองไปข้างหลังมองไปข้างหน้าไม่อยากออก ไม่อยากออกเอานั่งตรงนี้แป๊บนึงลูกแป๊บเดียว เดี๋ยวแม่ถูบ้านก่อนครับ เดี๋ยวแม่ถูบ้านก่อนฝนเดี๋ยวแม่ถูบ้านก่อนลูกฮะเดี๋ยวแม่ถูบ้านแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวไม่ต้องมองแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่ถูบ้านก่อน กลัวค่ะกลัวจะเอาไปข้างนอก ไปเข้าบ้าน ไป เข้าบ้าน รีบเข้าเลยค่ะเห็นไหม บอกเข้าบ้านรีบเข้าเลย ไอ้ที่เห็นขาวๆนี่ยาค่ะมันจะเลอะขนหน่อยๆรีบเข้าเลยอันนี้ถังปั่นส่วนตัวเขาอะถังของป๋าเขาโดยเฉพาะส่วนตัวเขา เนี่ยรีบเข้าเลยถูสองรอบค่ะน้ำเปล่าอ่ะแม่อ้อมถูไม่กล้าถูน้ำยาละ ก็คือต้องถูน้ำเปล่าอย่างเดียวเลย ปิดหลังคามันไม่ดีอย่างนึงนะตรงที่ว่ามันไม่มีแสงแล้วทีเนี้ยปรากฏว่ายุงมันจะค่อนข้างเยอะนี่ขนาดอยู่ตรงจุดที่สว่างแล้วนะคะ จะมียุงค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวแม่อ้อมต้องคอยระวังอีกทีหรือว่าเป็นเพราะว่าวันนี้ฝนตกก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเปิดพัดลมให้ป๋าเขาก่อนค่ะเมื่อกี้แต้มมาวิ่งหน้าบ้านไง ได้ยินเสียงแต้มไง วิ่งหนี ดูที่ไหนเอาใครที่ไหนอ่ะโอเค กินข้าวในนี้หมดภายในพริบตา สงสัยจะไม่พอ สงสัยจะไม่พอ ลดความอ้วนพอแล้วล่ะลูก พอแล้วล่ะครับ ลดความอ้วนครับ นอน เมื่อวานนี้ตอนเย็นๆ เมื่อวานตอนเย็นๆก็ พอดี คนแถวบ้านนะคะ แกเป็นอาจารย์สอนอยู่ สอนหนังสือเด็กอยู่ ทีนี้เนี่ยปรากฏว่า แกก็เดินผ่านหน้าบ้านแม่อ้อม ก็หันมา ทำอะไรคุณอ้อม เขาก็ถามแม่อ้อมนะ ทำอะไร ก็บอกล้างถาดลูก เขาก็ถาม ไอหมาตัวสีดำๆอ่ะ ตกลงอ่ะ เห็นว่าอยู่บ้านคุณอ้อมจริงไหม บอกว่าจริง เขาบอกทำไมเขาไม่เห็นเลย ก็เลยบอกว่าเข้ามาดูได้ค่ะ ก็ให้แกเข้ามาดู เพราะว่าอาจารย์เนี่ยวันนั้นนะที่ว่าหลบฝนหลงมาวันแรกอ่ะ แกซื้อหมูให้หลบฝนกิน4ไม้ แกก็เป็นคนใจดีนะ แล้วก็หลบฝนก็ไปนอนใต้รถตรงหน้าบ้านแกไง แกก็เลยถามหา แกก็มาชะโงกหน้าดู เป็นไงสบายดีใช่ไหม แกก็ถามหลบฝนนะ สบายดีไหม ดูแล้วสบายดีเนาะ มีห้องหับเป็นส่วนตัว แกก็ว่านะ แกก็แบบไม่เห่าเหรอ บอกไม่ ไม่กัดเหรอ บอกไม่ แกก็มายืนดูสักพักนึงนะ แกก็โชคดีของมันเนอะ ว่างี้นะ แล้วแกก็เดินไป แกอุตส่าห์เดินเข้ามาดู ว่าทำไมไม่เห็นหลบฝนอยู่หน้าบ้านเลย บอกว่าอยู่บ้านแม่อ้อมแต่ทำไมไม่เห็นเลย คนก็สงสัยอะค่ะ เห่าไหม กัดไหม ไม่อะไรสักอย่างหนึ่ง เมื่อกี้แม่อ้อมหลอนเลยได้ยินเสียงหมาคางไง วิ่งมากำลังเช็ดห้องน้องต่ายวิ่งมา หมาบ้านอื่นค่ะ ไม่ใช่หลบฝน หลบฝนนอนตาพริ้มอยู่ค่ะ สบายใจ เนี่ย มุ้งใกล้จะพังแล้วค่ะ อันเนี้ย เดี๋ยวแม่อ้อมต้องเปลี่ยนให้เนี่ย จากเขียวเป็นชมพูแล้วค่ะ